มีอะไร
ฉันอะไม่สามารถแบบกลืนลงไปได้ในทันทีเพราะตอนนี้ฉันเจ็บอยู่ไง
ยังเจ็บอยู่เหรอ
ยังเจ็บอยู่
ฉันจะกินให้เธอดู เรากินแบบพ่อฉันนะอยากกินแบบแลบลิ้นก่อน
ปกติผู้หญิงเขาจะแลบก่อนเพราะเขาไม่ให้ลิปข้างล่างเลอะ
แต่เขาก็ไม่
เธอแลบยังไง
คือสมมติเขาตักขึ้นมาเขาก็จะแบบ
เห็นแล้วก็ต้องแลบตามเลยเหรอ
อุ้ยนั่งมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีพิรุธสุดๆเลย โอ้แล้วอย่างนี้เราจะถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเธอก็อยู่ในหน้าที่การงาน
อ๋อไม่ได้ครับ
ถ้างั้นเธอไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมล่ะ
อ่ะก็ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้มัน แบบณตอนนี้เราสวมหัวโขนเป็นทำงานอ่ะเนาะเราเรียบร้อยนะครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้โอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ อ่ะ
งั้น
จะไปทำอะไรก็ทำค่ะนั่งรอตรงนี้แหละ คือฉันงงมากแล้วเนี่ยเป็นคลิปแบบว่า comeback ใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าไม่รู้จะเริ่ม comeback ยังไงดีกับแบบหลายปีที่ไม่ได้ถ่ายปีกว่าที่ไม่ได้ถ่ายเลยอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็เลยอีโอก็เลยแบบว่า มารับฉันไหมมารับฉันตอนมาทำงานไหมมันตรงกับวันอาทิตย์พอดีเธอก็หยุดนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ฉันมารับเธอก็ได้ซึ่งแบบก็เลยมารับอีโอกลับบ้านซึ่ง <laughs> มารับทำไมก็ไม่รู้แบบไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ตลกดี มาถึงอีดาเพื่อนมุยสุดฤทธิ์มาก็ late อะไรเอ่ยยืนรอแล้วก็งงนะทำไมมันไม่ไปนั่งรอวะมันจะยืนรอทำไมที่นั่งมีตั้งเยอะแยะที่เนี่ยโอ้ เธอมันมาแล้วมันมีการส่งสัญญาณอุ้ยน่าเกลียดมาก
เธอ ฉันรู้แล้วฉันลืมอะไร
ลืมอะไร
ฉันลืมรองเท้า เธอเหมือนลุงเลยทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
น่าเกลียดมาก
มึงเขา ไปหาร้านข้าวกินเถอะ ไม่กล้าเดิน
มึงจะไปอย่างนี้จริงเหรอโอ้
มันคือการกลับมาป่ะ
comeback ใช่ไหม เราเธอคิดว่าถ้าเธอใส่หมวกทรงต่างๆเนี่ยแล้วว่าเธอจะรู้สึกแบบว่าเธอจะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวได้ยังไงอธิบายมา10คะแนน
เธอหมวกทรงต่างๆอ่ะมันคือความแฟนตาซีนึกออกปะเขาก็อาจจะอยากมาแบบว่าเห็นความแบบหลงไหลความแบบความพิสมัย
Amazing Thailand อะไรอย่างเงี้ย
เธอ
ก็ยีเนาะ
เมื่อกี้ตอนเดินออกจากห้องน้ำมาก็มีคนอยู่ในห้องน้ำใช่ปะเขาก็แบบงงว่าทำไมผมยาวทำไม ก็เหมือนผู้หญิงเขาเยอะเป็นผู้หญิง
ไม่ คือมึงรู้ไหมทำไมมันถึงประหลาด เพราะว่าอีดอกรอยตัดผมเนี่ยเห็นชัดมากเลยระหว่างอันนี้กับผมจริงมึง
เธอหรือว่าเราแสก
แสงนิดๆใช่ไหมให้ดูแบบ แบบเนียนอยู่
ดีกว่าปะ
เป็นเนียนเลยอ่ะ หมวกทรงต่างๆ
แม่ไม่ติดอะไรเลยติดที่รองเท้าอ่ะ
ตอนนี้มึงเหมือนคนอยากไปปีนเขานิดนึงอะอี
คือจะว่าหัวไม่มั่นใจไม่ใช่นะไม่มั่นใจเท้า
ไม่มั่นใจรองเท้า
มั่นใจใส่รองเท้า
เดี๋ยวผมขออันนี้ค่ะ
โอเคงั้นหนูเอาอันนี้ครับ
เครื่องดื่มขอเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำแข็งด้วยครับ เอ้า
เธอแล้วคนอื่นจะงงนะทำไมหน้าฉันบวมๆ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ไปผ่าฟันคุดมาเนี่ย
เธอพูดรอบที่5แล้วอ่ะคือยังไม่หายกันนี่หลาย EP แล้วนะ
หลาย EP ก็คือยังไม่หายว่าถ่ายวันเดียวกัน7 EP กลัวไม่คุ้ม
แต่ว่าเวลาลงก็คือลงปีละ EP แล้วก็แบบหลาย EP แล้วไม่หายอีกเหรอ
แล้วก็บอกว่า7 เลย7 ปี7 ปีพี่โอก็ยังผ่าฟันคุดไม่เลิกเลย ดูดิน่าเกลียดมากเลยเหมือนกูโดนต่อยอย่างนี้หรอ
คือฉันนะเมื่อวานนี้มันมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยคือหลังจากที่ฉันไป เข้าช่องเยภูเขาใช่ไหมแล้วคราวนี้ฉันก็ช่วยน้องแบบเหมือนกับกำกับอยู่หลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันแล้วคือเรื่องมันตลกจริงๆฉันก็ขำอ่ะฉันก็ไม่อยากจะกั้นขำฉันก็รู้สึกว่าการขำมันก็ให้มูดที่ตลกดีแล้วก็ดราม่าก็คือมีคนบอกว่าอาเธอร์ทำให้ช่องกร่อยนะทำให้ช่องภูเขากร่อยหัวเราะพร่ำเพรื่อ
อืม อืม เออ เอาก็ตลกอ่ะ
ฉันคือใจแรกก็งงมากว่าอีดอกมึงก็กูขำอ่ะแล้วกูตลก มันพร่ำเพรื่อเหรอวะ
มันผิดเหรออืม
มันคือการว่าพร่ำเพรื่อเหรอการที่เพื่อนเล่นมุกเราไม่ขำไอ้อย่างเงี้ยน่าจะอีดอกเขาเรียกอะไรเป็นคนแบบทำให้ปาร์ตี้ดูแบบทำให้ทีมดูกร่อยกว่าอีกอะไร
ดูได้กร่อยกว่าอีก การกับความรู้สึกนี้ยังไง
จริงๆฉันก็เครียดนะเอาจริงเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนมันเป็นอารมณ์ที่เครียดเลยแล้วฉันนอนดึกด้วยแหละฉันก็แบบนอนอ่านนอนคิดไปเรื่อยว่าแบบเอ้ยเราอย่างงี้ช่องน้องมันจะแย่ไปวะอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องมันก็ตั้งใจทำอ่ะเนาะก็เหมือนเราที่นั่งทำกันอยู่กันเองอย่างเงี้ยอีดาแบบไม่มีทุนไม่มีอะไรก็ทำไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่น้องมันทำมาแบบอีดาทำมานานกว่าเราอ่ะแล้วก็แบบความตั้งใจมันก็สูงกว่าเราเยอะอะถ้าเทียบกันแล้วอะเนาะดูจากคลิปหลายๆอันอะ
อืม อืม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  อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม
ก็แบบก็แอบกลัวว่าฉันจะเป็นต้นเหตุให้แบบคลิปมัน
น้อง drop หรือเปล่าจริงน้อง drop จริงๆอย่างที่นางเมาส์อย่างที่นางพูดใช่ไหม
น้องรอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้น ทุกคนก็บอกอะเนาะว่าเธออย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากแต่อีดะกูก็บอกแหละว่ากูก็ไม่คิดมากมึงแต่ถึงเวลาคิดอีดะ
ร้องไห้ไม่เป็นไร
คือเครียดยิ่งกว่าคือคนมาให้กำลังใจก็คือบอกว่าเป็นตัวเองอะดีที่สุดแล้วให้เป็นตัว่เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่สมมติว่าเขาไม่ได้ถูกจริตกับเราแค่คนเดียวทำไมเราจะต้องเอาตัวเราไปเปลี่ยนเพื่อคนอื่น
นั่นแหละเราเขาก็มาแล้วเหมือนพอเขาตื่นมาเมื่อประมาณ
Be yourself
be yourself เนาะ hashtag be yourself
Be yourself
แต่อีน่ะนอนร้องไห้สปีดเลยนะ
แต่การ be yourself ทำให้ตัวเองลองร้องไห้สุด
แล้วคือ ไม่ แล้วการ be yourself ก็คือไปหาวิกผมมาใส่ด้วย
Be yourself
อ๋อหรือว่านั่นคือ yourself ของเธอ
นี่คือ yourself ของฉันเพราะว่า
เอ๊ะ yourself ของฉันทำไม
<laughs> ไม่
ถึงไม่เรียกว่า myself
myself การที่ฉันผมสั้นแล้วอยู่กับพวกเธอเธอรู้ป่าวว่าฉันน่ะทรมาน
อ๋อ เออเออฉันก็ไม่อาจเดาใจเธอได้
ใช่ ฉันต้องเข้าสังคมกับเก้งบ่อยๆ
แล้ว
รูปด้านในจริงๆแล้วฉัน
ฉันเข้าใจนะคือฉันน่ะมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่แบบว่านางอ่ะ เหมือนนางอ่ะออกสาวเพื่อเข้าสังคม <laughs> คือนางอ่ะเหมือนแบบว่ามันมีวันหนึ่งที่นางอ่ะเหมือนแบบ เหมือนนางอ่ะทำอะไรสักอย่างอยู่คนเดียวเว้ยแบบคือฉันอ่ะแอบมองอยู่นานละยีนี่ก็ boy มากนางก็ boy boy มาก boy มากพอกูเดินพอกูแบบสักวันนึงกูว่าเออทำไมน้องมัน boy จังวะอยู่กับกูมันก็ไม่ boy ขนาดนี้นี่พอกูเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็มึงหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อ้าคุณพี่ พี่
กลัวไม่รักกลัวเราไม่รัก
กลัวเราแบบไม่เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแบบตลกมาก
สาวเพื่อเข้าสังคม
น้องยอมสาวเพื่อที่จะเข้าสังคมเพื่อที่จะได้มีเพื่อน
บอกว่าเราไม่คุยเล่นด้วยกลัวไม่สนุก
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็อย่างว่าแหละเราก็ต้องหวนกลับมาที่คำว่า be yourself
Be yourself เออ เธอจริงๆตอนนี้ผมฉันก็ยาวมากอะตอนแรกฉันกังวลมากว่าฉันจะทำผมทรงไหนมาดี <laughs> ฉันก็เออเลือกใส่หมวกละกัน
เธอรู้สึกว่าผมข้างหน้ามันเริ่มจางบางลงเธอเอาอันนี้ไปได้นะเธอหมวกทรงเธอ
อุ้ยน้อยนะ
ริง
โอ้มันเข้ากับฉัน
Be yourself เธอเหมือนเซนเซยุกิอ่ะเธอ
เธอมันเข้ากับฉันมากกว่าเธออีกอะ
จริง
คนดูแบบปิดเลยยี่แบบรำคาญ
บอกว่าอีหรอช่องมึงมีปัญญาซื้อวิกแค่ทรงเดียว
เปลี่ยนกันใส่ มีอะไร
ฉันอะไม่สามารถแบบกลืนลงไปได้ในทันทีเพราะตอนนี้ฉันเจ็บอยู่ไง
ยังเจ็บอยู่เหรอ
ยังเจ็บอยู่ฉันก็ค่อยๆซึมซับรสชาติโดยการดูด
โอเค เป็นการกินข้าวด้วยกันดูดอีดอกคนหรือหอยทาก
แล้วตอนเนี้ยอัดคลิปแบบบ่าย 2นะกว่าจะดูดหมดตรงเนี้ย4 ทุ่ม
ฉันจะกินให้เธอดู เรากินแบบพ่อฉันนะอยากกินแบบแลบลิ้นก่อน
ปกติผู้หญิงเขาจะแลบก่อนเพราะเขาไม่ให้ลิปข้างล่างเลอะ
แต่เขาก็ไม่
เธอแลบยังไง
คือสมมติเขาตักขึ้นมาเขาก็จะแบบ
เห็นแล้วก็ต้องแลบตามเลยเหรอ
แล้วประเด็นคือฉันเด็กมากเด็กจนฉันรู้สึกว่า ฉันต้องทำตามหรือเปล่าเนี่ยว่าแบบเด็กอะมันก็จะอยากทำตามผู้ใหญ่เช่นแบบเห็นแม่ใส่ส้นสูงก็อยากใส่เห็นแม่ใส่ทาปากก็อยากทาแต่ของพ่อฉันจะรู้สึกว่าอยากแลบลิ้นตาม เพราะว่าฉันชอบแลบลิ้นก่อนกิน แล้วฉันก็มาไฟเอาตอนโตขึ้นไว้ว่าแบบว่าเออย่าฉันอะก็แลบลิ้นเหมือนกัน ใช่ไหม
ล่าสุดย่าเอ่ยคุณทวดเอ่ย
ไม่แล้วอย่างเธอมีไหมล่ะที่แบบว่าความรู้สึกว่าแบบมีอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนพ่อเหมือนแม่มากอะไรอย่างเงี้ยเพราะคงเลียนแบบพฤติกรรมมาอะไรอย่างเงี้ย
การหยิบยกทรงมาใส่
<laughs> วิธีใส่ยกทรงจากข้างหลังแล้วหมุนมาข้างหน้า
ใช่
เราเห็นในโฆษณาเราก็จะเห็นว่าเขาก็ใส่ยกทรงกันจากด้านหน้าเข้ามาแล้วก็ติดถึงอะไรเงี้ย
แต่พอ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บจบง่าย
แต่พอเป็นแม่เราอ่ะแม่เราเขาก็จะใส่จากข้างหน้าแล้วค่อยหมุนแล้วค่อยสวมขึ้นมาใส่
ๆนี่แหละ ดี
ซึ่งก็เกิดคำถามอีกแล้ว
ซึ่งก็คือคำถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นก็เลยมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
ต้องขวาง
อ่ะเสยขึ้นมาหน่อยไหม
ถึงใส่ขึ้นมาถึงเอากล้องลงแล้วก็ใส่ขึ้นมา
ไม่ถึงเสย
อีดอก เหี้ย เมื่อกี้ฉันลงรูปเธอได้แหละ ในเพจ
จริงเหรอ คนชอบฉันนะ
ไม่มี เธอจะได้บอกว่าไปพอไปตามดู feedback ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าชอบน้องโอน้องโอเยอะนะซึ่งแบบน้องโอก็ยังคงโสดอยู่นะอันนี้พูดจริง
เธอ ไม่แต่คือ ฉันอายอ่ะฉันเขินเพราะว่าตอนนั้น2
ๆเรื่องอะไร
ปีแล้วฉันดูผอมฉันดูเนี่ยนะแล้วตอนนี้ฉันแบบว่า
เขาชอบที่เธอเป็น yourself
จริงด้วย ฉันลืม
ให้อารมณ์เหมือนเรากำลังจะไปต่างประเทศเลยเนาะโอ้เนาะ
นี่ ใช่ แต่คือ
ซึ่งมันดีมาก
นะตอนนี้ประเทศมันยังไม่เปิดใช่ไหมถ้าประเทศมันยังไม่เปิดอ่ะเราก็เที่ยวภายในประเทศกันก่อนอะไรอย่างนี้
หรอแล้วเธอมีอะไรแนะนำบ้าง
ฉันน่ะเป็นคนชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้วไงแล้ว
จริงหรอแต่รูปเธอเป็นภูเขาหมดเลยนะ
ภูเขาหมดเลย <laughs> แต่บอกว่าชอบเที่ยวทะเล <laughs> ถ้าส่วนตัวนะช่วงนี้นะอยากจะแนะนำให้ไปสมุยเพราะว่าสมุยอ่ะมันช่วงนี้ตั๋วถูกใช
หรอ
่
ถูกแบบถูกแค่ไหนเธอ
ถูกแบบ 4-5 หมื่นเองอะแก
โอ้โห
ใครอ่ะเป็นสายปาร์ตี้ใช่ไหมแล้วก็อยากจะไปปาร์ตี้ที่สมุยเลยมันก็จะมีร้านเยอะอะแต่ที่ดังๆที่เขาไปกันก็คืออาร์คบาร์อาร์คบาร์มันก็จะเหมือน <laughs> ก็คือมันก็เหมือนแบบว่า
อืม อาร์คบาร์
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเป็นร้านบาร์แบบริมชายหาดมีดนตรีเพลงแบบตืดฟังอะไรนั่นนี่นู่น
อืม อ๋อซึ่งมันเหมาะกับแบบพวกเรามากใช่ไหมแสดงว่าเราเดินด้าน
มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเรา อีกที่หนึ่งที่ดังเลยที่ทุกคนเขาต้องไปก็คือโคโค่แทมก็
โคโค่แทมส์หรอ
ใช่
เธอใส่แบบว่า footage ที่แบบเธอเคยถ่ายไว้อะไรอย่างงี้มีปะเอามาใส่ได้ปะ
TAM ที่พูดมาไม่เคยไปเลยเธอ
อ้าว <laughs> อืม
ก็มีคนมาควงไฟคนมาแบบชายหาดแต่ที่อาร์คบาร์ก็มีนะเออมาควงไฟแล้วไฟมันก็จะแบบ
อืม ซึ่งเสม็ดก็มี
หรอ
<laughs> ซึ่ง
ไม่ต้องไปละ
ซึ่ง เธอฉันอยากให้คนดูยักษ์ตัวนี้มากเลยอะเขาแบบ
ตน
ต้นนี้
อืม
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ตำรวจภาษา <laughs> นี่เธอ
เธอเขาต้องการให้เรารู้ว่าสถานการณ์โควิดอะไรพวกเนี้ยเนาะมันก็ทำชีทุกคน
อืม แม้แต่ยักษ์ที่หนึ่งแม้ทุกต้นเหรอ
ตน ทุกที
นี่ตัวนี้เขาก็ใส่กันเนี่ยเจ้ายักษ์ตัวนี้เห็นปะ โอ้
เขา
อ่ะ
ก็ใส่ทุกตนนั่นแหละ
แล้วเธออะแบบว่า จะเรียกว่าไงดีอะ ในการทำงานของเธออะเธอมีความสุขไหมที่แบบได้ไปเที่ยวฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นกำไรชีวิตกำไรของอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเราไปถึงอ่ะเราไปค้างที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ไป
กำไรเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรก็ใช้วิถีชีวิตแบบชาวบ้านแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยการกินข้าวสมมติเราไปทางใต้เราก็กินอาหารใต้เราไปทางเหนือเราก็กินอาหารเหนืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการไปเที่ยวนั่นแหละแต่ว่าโอเคเวลาเที่ยวของเราอาจจะน้อยอาจจะแค่5
อืม อืม อืม
ถึง 6 ชั่วโมง
ซึ่งอาหารใต้ที่เธอว่าเนี่ยเช่นอะไรบ้าง
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
<laughs> นั่นมันเหนือมาเลยอีดอก วันนี้เป็นยังไงบ้างโอฉันอุตส่าห์มารับเนี่ย
วันนี้ก็ happy เธอฉันก็
จริงเหรอ
ใช่อย่างแรกที่ฉันได้เรียนรู้เลยคือเรื่องการตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาเป็นสิ่งสำคัญเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปทำงานในบริษัทฝรั่งหรือบริษัทอะไรอย่างเงี้ยการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
เธอ เธอ
ก็
เรื่องการ be yourself เนอะเออ
เนาะ ก็ เราก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดใครชอบเราก็ชอบอย่างที่เธออย่างที่เราเมาส์กันเรื่องที่คนมันไม่ชอบในตัวตนของเธอที่เธอแบบว่า
อืม อืม
หัวเราะแล้วไม่ชอบเสียงอันนี้รู้สึกไม่ชอบก็ไม่ต้องด
เธอฉันไม่อูยากให้เขาเกลียดเสียงหัวเราะฉันเขาอยากให้เขาเกลียดนิสัยฉัน
<laughs> กูเกลียดให้ก็ได้มึง ล่าสุดอาเธอร์ก็เลยกดอัดเสียงไปแล้ว <laughs> ส่งแล้วส่งไปเลยส่วนตัว การที่เราแบบเป็นตัวของตัวเองมันก็แบบมีความสุขแบบที่
อีโรคจิต
เอ
นั่นแหละเธอถ้างั้นเนาะเราก็ฝากไว้เลยละกันวันนี้ข้อคิดก็คือ
ถ้ามีรักดีจะมีรักเดียว
จะมีรักเดียว ขอบคุณค่ะ Be yourself
yourself
ดีที่สุด
ใช่
แล้วถ้าฉันตอบว่า be myself ล่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้มันได้หมดนึกออกมา
ก็ได้ ก็ถูก นั่นแหละเธอถ้างั้นก็ฝากช่องคุณเก้งไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สนุกไม่สนุกก็บอกกันได้นะถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันแย่หรือไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
เราก็ต้องขอโทษเอาไว้ตรงนี้เลยนะแต่ว่าเราก็คือตั้งใจทำมากถ้าเกิดว่า
ตรงนี้เนาะถ้าจะมารับคำขอโทษก็มาที่นี่ตรงนี้
ก็มาที่ตรงนี้ตัว row number N
Number N ถ้าอยากได้คำขอโทษของเรา
ถ้าอยากได้เขาขอโทษใช่
แต่ถ้าไม่อยากได้ก็
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไรเนาะโอเค
<laughs> อืม
ถ้างั้นเนาะฝากIG ของโอนะครับแล้วก็ IG ของอาเธอร์เนาะ
ก็ส่วนเพจคุณเก้งก็มีเนาะ Facebook
YouTube
YouTube แล้วก็
TikTok
TikTok นะคะ แล้วส่วนที่จะเป็น
ค่ะ
Twitter ก็เดี๋ยวเป็นส่วนตัวของเราเหมือนกันเนาะ
ได้เลย
อืม
โอเคถ้างั้นแค่นี้ลาก่อนบ๊ายบาย มุยแล้วเนี่ย <laughs> แค่นัดกันก็ได้
ยม
ก็มุยแล้วเนี่ย
ยมแล้วเนี่ยนัดกี่โมง
เธอรถมันติดมากแล้วเธอบอกว่าคนน้อยอีดอกมาถึงรถยังติดไม่มีที่จอดเยี่ยเลย
นัดอาเธอร์เที่ยงครึ่งค่ะคือตอนนี้แล้วยืนหน้าง่อมอยู่ตรงเนี้ยนานมาก